สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ มื้อนี้ก็มาทำบุญบ้าน ไอ้ทำบุญให้แม่ ของพี่ชายครับที่นับถือ ชุมแสงนครสวรรค์ครับ ครับมาฮอดหมู่บ้านครับ อันนี้ครับบรรยากาศ เอาพามาฉันเพลครับ ประมาณนี้ครับ ครับผม ก็เตรียมตัดเตรียมอาหารนะครับ แม่ครัวมาซอยกันครับ พี่น้องปองปาย ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมีเมนูอาหาร อันนี้อะไรนะแม่ทอดมันปลากายใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ครับ นี่ครับ แม่มันมาเฮ็ดอาหาร คอยกันร่วมกัน
ก่อน ถังขยะมาให้ป้าดิ
นี่คือ ทอดมันปลากาย ครับ ก็สิประมาณนี้ครับบริเวณบ้าน
เอาแวะปั๊มยังอ่ะ แวะปั๊มเติมน้ำ
เดี๋ยวรอพระมาฉันเพลครับ พินิจครับ
เอ้ยอย่า นั่งไปนั่งเลย
ลงไป
ยิ่งรออยู่ขนาดนั่งรถไฟมาตำรวจยังต้องเอาบัตรประชาชนไปถ่ายรูป
นี่แล้วขนาดนี้ลูกเหรียญ
รอฉันเพลครับ สิประมาณนี้ครับ รอพระมาครับ
อ๋อแบ่งไปแล้วไป นี่แม่มึงช่วยกิน มันจะดู ดูมึงช่วยกิน
อาหารตับเตรียมไว้หลายครับ
ทิศลืมหรือเปล่าไม่รู้
ครับแต่เตรียมอาหารไว้
ยังไม่ถึงเวลากี่โมง
อาหาร
สามโมง
ประมาณนี้ครับ
เที่ยงหรือสิบโมง ไม่ตื่นมาเลย โอ้ นี่ต้อง
ท้ายบรรยากาศไม่เบิ้งครับ
ไม่ใช่ พระพุทธด้วยแม่ด้วยทั้งหมดนะห้าชุด
ยังยังไม่ต้องใส่ เดี๋ยวพระสวดแล้วค่อยใส่เพราะใส่
พี่เล็กก็มาบอกให้มัน
เอ้าพี่กระทะใหญ่นี่นะ เห็นยัง
เสร็จแล้วของแม่ตักมาก่อนแล้วก็บอกแม่จะทำบุญครบรอบให้ครับ
มาแล้ว
จุดก่อนนะเอาทูบทูบข้างนอก
เลขว่าไป
เดี๋ยวพอพระ
ออกทางโน้น
อะไรวะ
ประมาณปลากาย ประมาณนี้ครับ แม่ครัว
ออฟลงเฟซป่ะเนี่ย
ลง YouTube
ลง YouTube ดูเหรอ
อ้าวสจ
เธอ
หนวดหนวดไม่
ไอ้หัวหมามานี่
ประชาพี่น้องครับ
อย่าลืมนะบอกเขาไอ้เจ้าแผ่นสุดท้ายอ่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ
ต่อไปนะต้องดันเข้ามา จะขอแผ่นเหล็กนายกงานเด็ก
อาหารเตรียมไว้ครับรอพามาฉันเป็นครับทำบุญ แล้วก็จะเอากระดูกของแม่ไปล่องท่านมื้อนี้ครับ ครับอาหาร นี่ครับทอด อันนี้อันนี้ปลาปลา อันนี้ปลา
ปลาช่อน
ปลาช่อนครับปลาช่อนแดดเดียวครับ
ปลาสวายเนี่ยไหนก็ปลาสวาย
ปลาช่อนแดดเดียวครับปลาสวายทอดครับ โอ้ครับน่ากินมากเลยครับผม ครับก็สิประมาณนี้ครับหาเตรียมอาหารไว้
นู่นไปข้างหลังข้างหลังเยอะ
ลืมนะพอมึงแผ่นสุดท้ายอ่ะขอแผ่นเหล็ก
เอาเดินไปข้างหลัง
ครับ
เนื้อชัด
ครับบริเวณข้างหลังบ้านเราก็เตรียมอาหารไว้ครับแม่ครัวน่ารักอ่าแม่ครัว ครับ
ไปไหว้ยายก่อน เออ
ครับก็ซอยกันคนละไม้คนละมือครับ
แกงส้มก็ไปเลย
แกงส้มได้เลย
ได้เลยตักไปเลยกุ้งใส่มา
ครับนี่ แม่ครัวครับน่ารัก
เอากุ้งใส่มา
มากูตักให้
ครับ
พ่อกุ้งใส่มา
เออ
ปลูกใส่ยัง
อย่านั่งอะกุ้งนี่กุ้งอยู่นู่น
มา มามาเอาถ้วยมาเดี๋ยว
ไหนไหนกุ้ง
ประมาณนี้ครับ
ตักให้เออนั่นน่ะ
นี่นี่ใช่ไหม นี่
เอากุ้งเลยนะ
พ่อเอากุ้งไว้บนสิตักเลยตักแกงส้มเลยแล้วปลากระเฉดหน่อย
อันนี้แก
เดี๋ยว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 ไหนเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงส้มครับโอ้ครับ
นั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แกงส้ม
นี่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 มา
มาเลยครับ
เดี๋ยว เออพออะไรกันอ่านี่จุ่มลงไป
อ่ะจุ่ม
แกงส้มผักกระเฉดมั้งครับเนี่ย
เออ แล้วตักเออ
เออกุ้งไหม
แล้วก็เอากุ้งแตะ
กุ้งได้สิเดี๋ยวจะกุ้งแปะสองตัวสามตัวก็พอ
ครับ
อ่า
แกงส้มผักกระเฉด
อ่าตักผักไปอีก
อ่า
มีกุ้งด้วยนะครับ
แตงโมอ่อนนะพ่อแม่ชอบ
เออเออแล้วเดี๋ยวชอบ
แม่ชอบแตงโมอ่อน
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเออพอแล้วพ่อไม่ต้องแล้ว
อันนี้เอาไป ไป
เออหัวไชเท้าแม่
เดี๋ยว
ไปว่า
ไม่กินนะ
เดี๋ยววันนี้เสร็จก็เอาของกระดูกแม่ไปลอยอังคารวันนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ใช่
ครับ
อ่ะเนี่ยกุ้งใจ
เอากุ้งอันนี้กุ้งเขาเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
สามปีสามตัว
นะครับ
สามปีสามตัว
อ่า เออ เนี่ยไม่ถูกหวยนะเออถูก
เออเออ
เดี๋ยว
ไปเลยซื้อแล้วแปดห้า
ครับผม
จะไปให้แม่ถวายไอ้ให้แม่ใส่
เออ เออ
ใส่นี่
ครับครับ
เออ
คือชื่ออะไรนะนึกชื่อไม่ออก
สุกนะมันสุก มันยังไม่กรอบ
เออ
เอาอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวมันจะเกิดข้างในนั่นไป
โอ้ครับน่าทานครับ
เอาทำไมทอนนี้หลอก
ดูหน้าคนทอดด้วยนะ
ครับ
เออนะ
แม่ครัวน่ารักครับแม่ครัวน่ารัก
อายุเท่าไหร่แล้ว ห้าแปด ห้าแปด
ครับแม่ครัวน่ารัก
เอ้ยแล้วไม่ปิดปากเขาถ่ายทอดลงวิดีโอนะ
ยังเด็กอยู่เลย
ทอดมันปลา
แก
เนี่ยลูกแค่หก
กายครับผม
อืม
สิบกว่าแล้วนะ
เมนูสุดยอดเลยครับ
ไปไปบ้านน้องสาวเฮ้ยบ้านหมอไม่ใส่กันสักคนหนึ่งฉันแหม
ลืมแก่พวกมันมาทวงด้วยเลยปวด
เออเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่แต่ว่าถ้าเรา
อุตส่าห์ไป
เช้ามืดมาพวกมาปวกเนี่ย
ลงยูทูบน่าใส่ใช่ไหม
คุณหมอไม่ใส่สักคนหนึ่งเลยบ้านคุณหมอ
ครับ
ลง ยูทูบ
เรา
อันนี้
ลงอะไร
เซอร์
ก็คือล่อเสด็จน้ำมันครับ
ต้องใส่
ครับ
ขึ้นได้แล้วป่ะ
ขึ้นได้หมดเลยใช่ไหม
ครับทอดมันปลากายสุดยอดเลยครับผม
โอ้ยเดี๋ยวจิ้มไปพวดแตกแก
ไปทำงานที่ไหนมา ของที่กรุงเทพ
เออ
ไปละครสีอ่ะที่เขาไม่รับมันอ่ะแม่งไล่
เออมันบ้าไปแล้วนะ
ขึ้นได้แล้วป่ะเดี๋ยวไม่ไฟแรงไปแล้ว
นะครับ ขั้นตอนทอดปลากายครับ
ขั้นตอนทอดปลาทอดมัน
ครับผม
หรือปลาเห็ดปลาบ้านนอกเราเขาจะเรียก
ครับ
ถ้าเป็นภาษาของกรุงเทพเขาจะเรียกว่าปลาทอดมัน
อ๋อครับ
แต่พอทางบ้านนอกของเราจะเรียกว่าปลาเห็ด
ครับ อ๋อ
ก็ไม่รู้นะมันทำไมเป็นปลาเห็ด
ถ้า
แต่สรุปแล้วปลาเห็ดหรือปลาทอดมันลูก
ถ้าเรา ครับ
มันก็แบบเดียวกันลูก
เดียวกัน
อ๋อครับครับ
อ่า
น่ากินน่าทานมากเลยครับ
เอาเลยเอาลอง
สีสันอ๋อไม่
เอาเลยหนูลอง
ลองลองลอง
ครับไม่ไม่เดี๋ยว
ทานเลยลูก
ลองลองลอง
ให้ให้ให้พระพระฉัน
ลองชิมก่อนนะลูก
เอาไม่
ลองเอาอันเย็นเอาอันเย็น
ไม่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 ครับให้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 พระฉัน
อ่าลองฝีมือป้าดิไป
ลอง
ครับ
เหมือนคน
ฝีมือป้า
อ๋อสุดยอดครับสุดยอด
กรุงเทพได้เปล่า
ถ้าถ้าขายนี่ขาย
โอ้ถ้าขายต้องแพงหน่อยเพราะมันเป็นปลากายปลากายมันแพง
เอ่อ
อันนี้ปลากายแท้นะลูกอ่า
อ๋อครับ อ๋อครับผม
ปลากายมันแพง
ประกาศของแท้เลยครับ
ปลากายแพงลูกแล้วของแท้ไม่มีปลาอื่น
พี่จ๋าปลากายหรือปลาแฉลด
อะ
ปลากายหรือปลาแฉลด
ผสม
ปลาแฉลบ
ธรรมดาแล้วเขาก็ทำได้หลายชนิดปลา
ครับเห็น
ปลา
นะลูก
เห็นแล้วก็
แฉลบ
ปลาสร้อยก็ได้
อ๋อครับผม
ปลา
แต่ปลากายนี่จะแพงที่สุด
ความจริงนั่นอ่ะไอ้ปลาแฉลดน่ะมันจะทอดอร่อยกว่า
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดแล้วก็มาร์กไว้ในถุง
พอดีมาหาปลาแฉลบไม่ได้ว่ะ
ปลาฉ
เลยต้องเอาปลากาย
ปลาฉลาดไม่ฉลาด
ปลา
ว่ะ
ก็เรียกปลาฉลาดไม่ใช่ปลาฉลาดเอ้ยไปอยู่
ฉลาดนั่นแหละ เฮ้ยอย่าเล่นแฉลด
ไปอยู่กรุงเทพมาเปลี่ยนชื่อปลาแล้วเว้ย
เอ้ยมันก็เหมือนกันนี่แหละมันก็ผสมเนื้อกันนี่แหละปลา
ครับ
เออ
กายก็ปลาแฉลบน่ะมันก็มาขูดมาขูดรวมกันเพราะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับ
เนื้อมันเหมือนกัน
เป็นเมนูที่ทำสร้างรายได้กันเลยครับเนี่ย ครับ
อะไรนะลูก
ขาย สร้างรายได้ขายดีนะครับเนี่ยในกรุงเทพขาย
เออเออ
ใช่
ดีนะครับ
ถ้าขายใช่
ใช่
ครับตามตลาดนัดตามนี่ไหมครับ
ใช่
ขายดีครับ
ตลาดนั้นนะเขาบอกปลาจะกายแต่มันไม่ใช่หรอกปลากายมันขายไม่ได้หรอก
อ๋อ
ปลากายมันแพงโลนึงต้อง
อ๋อครับ
สองร้อยสี่สิบน่ะ
อืม
อย่างปลาไอ้นั่นน่ะปลาพวกปลานวลจันทร์ปลาอะไรอย่างนั้นน่ะจะโลนึงแค่ โลนึงแค่
อ๋อ
แปดสิบบาท
ครับผม
ไกลกันเนี่ยเขาจะใช้ปลานั่นแต่ก็มาโกหกว่าเป็นปลากายปลากายไม่ได้หรอกมาทอดขายอย่างเงี้ยต้องร้านอาหารอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
ตรงร้านอ่าอันดับหนึ่งเนาะถึงจะทำ
ใช่
อ่า
ขายได้ที่จานแพงๆ
ครับผม
และเราจะเอามาได้
มาขายตลาดนัดแผ่น
ได้กิน เราจะได้กินได้ทานกันก็เฉพาะทางงานบุญ
แผ่นละบาทสองบาทไม่
อ๋อครับ
งานบุญตามบ้าน
ได้หรอก
ครับ
มันแพง
ที่ว่าเราจะเอาของดีๆมาถวายพระ
ครับ
อ่า แล้วเราก็พอได้กินไปด้วยลูก <laughs> แต่ถ้าเราจะกินของแท้ก็ต้องไปตามร้านอาหารแพงๆ
ครับผมครับ ครับแต่แต่ที่บ้านเราชุมแสงนี่ปลาเยอะมากครับ
ปลาเยอะจ้ะเป็นปลาสร้อยปลากระดี
ไปดูตลาดสด ครับที่มันแม่ค้า
ปลาทุกชนิดเลย
ตาม
ครับ
แล้วก็เขามีเทศกาลกินปลาด้วยที่นี่ของ
แม่น้ำ
อ๋อ
ตำบลขมังด้วย
ครับ
และส่วนเกยชัยอ่ะก็จะโฆษณาไปเลยเกยชัยตำบลของป้านี่ก็คือเป็น
ครับ
หมวกกระเป๋าข้าง
น้ำตาล อ่า
ครับครับ
น้ำตาลสด
ตรงนี้อ่ะ
ครับ
จาวตาลเชื่อม
เนี่ยหมวกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ครับผม
อ่าและขนมตาล
เบา
ครับ
อ่า
ได้เบาหน่อยวะ
ถ้าใครมีโอกาสมาชุมแสงครับ
แล้วใครมีโอกาสมาอย่าลืมแวะนะคะ ข้างทางเราจะมี
ครับ
ไม่เคยอะไรเลย
น้ำตาลสดของตำบลเกยชัยลือชื่อ
ตาลเป๊ะน้ำตาล
แล้ว
อืม
ปึ๊บ
วัดที่โด่งดังที่สุดก็วัดเกยชัยเหนือด่านเกยชัย
ให้เคยอะไรดี
ครับผม
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่
สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งสำคัญเลย
อ่าอะไรนะอีกอันหนึ่งคือบึง
และส่วนที่หมู่บ้านของเรานี้ก็จะ
บึงบรเพชรป่ะครับ
อย่างเป็นวันอาทิตย์อะผม
มีน้ำพริกเผาแม่
ครับ
ตื่นขึ้นมาผมจะนั่งกินเย็นๆอ้าว
ประยูนน้ำพริกนรกน้ำพริกปลาแมงดากุ้ง
อ๋อครับ
แล้วก็นรกปลา
ไม่กิน
ผม
นรกแมงดาจ้ะ
ไม่กินเช้าเลยอ่ะ
ครับผม
น้ำพริกตาแดง
ตื่นมาผมกิน
ครับ
ของหมู่เรา
ตลอด
แต่แต่ขึ้นชื่อนี่คือเป็นน้ำตาล
เอง
โอ้
น้ำตาลสดจ้ะแล้วก็น้ำตาลปึกจ้ะ
น้ำตาลสด
ผมจะไม่กินเหล้า
ของแท้จ้ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ผมสี่
ครับผม
ของตำบลเกย
โมงครึ่ง
ครับ
ชัยเลย
อ่าฮะ
เป็นวิถีชีวิตของคนเกยชัยเลย
ผมอยู่
ครับผม
อยุธยา
มีการปีนตาลขึ้นตาล
อยู่
อ่า
อืม
ให้ดู
อยู่เอสซีจี
สินค้าโอท็อปของเราเลยนะไอ
สินค้าโอท็อปของ
ครับที่
ตำบลเกยชัยเลยเป็น
เกยชัย
ถิ่นที่ต้องทำโดยเฉพาะเลย
ครับ
แต่เป็นวันหยุดนี่มาเหอะนะครับตะเลิกนี่หรือไม่
ครับ มาเที่ยวได้นะครับเด้อถ้าผ่าน
อ่าน่าเที่ยวและแหล่ง
มาทาง ครับ
เออนี่เลยไป
สำคัญก็
ชุมแสงครับนครสวรรค์ครับ
หาถาดของลุงใส่ไอ้ไว้
แล้วก็มีแหล่ง
สถานที่เที่ยว
ของนะมาดิ
สำคัญก็บึงบลเพชรอีกที่หนึ่งเป็นของใช่
ครับบึงบรเพชรก็งามครับ นะ
ว่าจะหยิบมาจากบ้านลืมว่ะ
ครับ ก็ถ้ามีมีบุญมีงานก็คือนี่แหละครับ
แต่แหล่งของตำบลเกยชัยเลยก็จะคือ
พี่น้องปองปายครับมา
อ่า
ตุ่มมาโฮมกันครับ
แหล่งของตำบลเกยชัยเราก็จะ
เพิ่นฮักกันแพงกันดีๆครับทางพี่
อ่า
ครับ ครับผม
ทำไปนั่นมันไม่สุกไงแล้วข้างในมันจะสุกไหมล่ะ
ครับ
เป็นได้ก็ทำเนาะเดี๋ยวจะลืมงานลืม
ครับกับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวรอพระมาฉันเพลแล้วก็จะเอากระดูกของแม่ไปลอยลอยอังคารครับผม
ไปสองจาน
ครับ เดี๋ยวก็ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจครับ ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ